สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาปลูกต้นลำไยกันครับ นี่ ก่อนอื่นเราก็รองพื้นด้วยไตรโคเดอร์มา กับปุ๋ยหกสามสามก่อนนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนี่ครับ เบื้องคนปลูกครับนี่ต้นลำไยพันธุ์อีดอครับ ทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม บรรยากาศอยู่ไฮอยู่หน้าครับวันนี้มาปลูกต้นบักลำไยครับ นี่ลำไยพันธุ์อีดอครับ อ้าว ดูรากดิรากดิ ตัดรากออกก่อน เห็นบ่
ไม้ ไม้ครับท่าน
นี่ดิ
ทำไมต้น
นี่ดิดิดิ
เห็นแล้ว
มันเขาตัดแล้ว ตัดใหม่ก็ได้นะ
ได้ไหมยังยังไม่ทันตัด
ใหม่ตัวนี้
ไม้ไม้เขาได้นี่
บ่
นี่รากอยู่นี่
โอ้ เออ ตัดราก เออ ตัดรากแก้วก่อนนะครับ ช่วยในการเร่งรากนะครับ ทุกคน เอาพอแล้ว ลงไป นี่ครับ ตรงๆนะตั้งตรงๆนะลำไยพันธุ์อีดอครับ อีก ปีกว่าๆได้กินแน่นอนครับ เออหาฟางมาปกบัด เรียบร้อยครับลำไยพันธุ์อีดอครับนี่คนปลูก ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปปลูกอีกหนึ่งต้นนะครับ ตามมาครับทุกคนลำไยพันธุ์อีดอ วันนี้มาปลูกลำไยกันครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับผม
พี่มดมดเอามดออกให้หนูหน่อย
สวัสดีครับ
ข้างหลัง มด